จีดิ เออหล่อเออหล่อดิเนี่ยเออเลยเลยเลยใครวะ หล่อจัง <laughs> ยิ้มหวานด้วย
ไม่ฟัน
ฮะ
ไม่ฟัน
อืม มันเอียงไปทางกรามฟันกราม
เรื่องอะไรที่ว่ามัน จะมี กับ ฟัน
สวัสดีค่ะ
มันหายไป กามมันจะหนีฟัน
สวัสดีค่ะ
ไอ้รากกามมันรากมันจะหนีไป
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ก็มันก็ซื้อก็ซื้อ อม อมละลาย ซื้อซื้อขนมก็ต้องซื้อ แบบ เค้ก ปวดไม่ไม่รู้ตัว อ่านั่นมั้ง เนื้อตายาง
ฝนหยุดแล้วมั้งจอจอแจ๊แจ๊
อืม
ฝนหยุดแล้วมั้งจอจอแจ๊แจ๊
เหนียวนะหน้ามัน คนจะซื้อข้าว คนปลูกข้าว ปลูกเสร็จมาง่ายไหม
ยังไม่ทานนะเพิ่งเข้ามานั่งเมื่อกี้ ขอพักแป๊บ
อืม
ล้างถ้วยล้างชามมา
อืม เอาไปเลยคนสองคนมันมันนอนก็ไม่เอา มันไม่ไป อืมอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ปะ
ได้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อแม่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ ทานข้าวอิ่มแล้ว ทานยาหลังอาหารแล้ว ทานกล้วย แล้วก็ชามะนาว
อืม
น้ำเต้าหู้ บ้วนปากเข้าห้องน้ำเรียบร้อย เข้ามาพักผ่อนในห้องนะคะ
อืม
แม่โทรตามยายมามาให้มาทำอะไรอ๋อให้อยู่ <laughs> ว่าว่ายายโทรตามหายายมา
ฮะ
ทำไม
ให้ยายมามาทำอะไร
เอาพี่เหนียวกล่องขายของมันไป
อันนี้กล่องขายของอันเนี้ย
ใช่ มี มี มีกล่อง มีกล่อง
เปล่าพี่เห็น
นี่ด้วย ขายของ
พี่คิดว่ามันเป็นถุงขยะนี่ไง
ไม่ใช่ ขายของ ขายขนมเค้ก ขายขนมเปี๊ยะ แล้วก็ไอ้แลคตาซอยเนี่ย
เหรอ อืม
ทำไมรู้
มันเอาไว้โชว์
ว่ายายมาว่าแม่โทรหายายมา
ยายมาเขามาหา
มายัง
กำลังมาโทรมาบอกหน่อย
ไม่ แม่จะให้ไปที่พาให้ยายมาพาไปที่ร้าน ร้านขายรถ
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 รถไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ที่ไหน
แม่ไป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 บอกว่ากุญแจหาย หายทำไงให้เขาทำได้ทำได้ไหม
ไปปรึกษา
อ่ะ
อืม
อ๋อ
ให้ยายมาพาไปเดี๋ยว
จ้า
ไปนั่น
เอากระเป๋าใบใหม่อ่ะแม่
ใบใบเก่า
เก่า
ก็ดูสีดิ
ดูสีเก่า
เดี๋ยวยายมามาตรงไหนเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
กำลังเดินมา
เดินมาเหรอ
กำลังมาอ๋อ